ขออีกทีได้ไหม
ตีขานี่
มา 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมานะครับ มาแล้ว นะขอรับนะขอรับ อ้าวมากันให้ครบพันก่อนนะครับจะได้ไลฟ์ทีเดียวเหมือนเดิมนะครับวันนี้จัดให้อีกหนึ่งคันนะครับกับ Jazz จี เค ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อป เอส วี Plus ออกป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า ออกป้ายแดง เจ็ดแสน กว่านะครับรุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุกมาจากโรงงานนะครับ นะครับใครที่กำลังเล็ง Jazz จี เค อยากได้ Jazz จี เค ราคาเล้าๆผมจัดให้นะครับในระหว่างที่ จะรอฟังราคากันนะครับ Jazz จี เค เอส วี Plus Top ราคาในท้องตลาดขายกันอยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ถึง ห้าแสนสี่หมื่น นะครับราคาในท้องตลาดขายกันอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น ถึง ห้าแสนสี่หมื่น เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ แจ่มรถสวย เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับจะ ขายเคาะราคาขายกันที่เท่าไหร่นะครับจะเคาะราคาขายกันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามา ดูพร้อมๆกันนะครับคนดูยังไม่เยอะนะฮะคนดูยังไม่เยอะยังไม่เปิดราคาและยังไม่พาไปชมนะฮะ นะครับ นะครับ มา ใครอยากได้หรือใครคิดว่าเพื่อนกำลังหารถอยู่นะครับ แท็กให้เพื่อนแชร์ให้เพื่อนไปด้วย นะครับใครที่คิดว่าเพื่อนกำลังหา Jazz จี เค อยู่นะครับแชร์ให้เพื่อนและแท็กให้เพื่อนไปด้วยนะขอรับ Jazz จี เค สองพันสิบห้า Top Full Option ออกป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า เดี๋ยวมาดูว่าน้าแจ่มแบรมจุงเบยกับแจ่มรถสวยและ เจ ดี เอ็ม Good Car นะครับ จะขายกันแบบต่ำกว่าทุนแน่นอนเมื่อวานนี้ยาริสขายไปแล้ว สองแสนสามหมื่น นะครับคนโทรกระหน่ำโอ้โหรับสายไม่ทันนะครับใครโทรก่อนจองก่อน หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ไปมามา มานะครับ คนดูมาแล้ว นะครับคนดูมาแล้ว อะไรกัน อ้าวเลื่อนรถออกมาหน่อยครับเลื่อนรถออกมาหน่อย เลื่อนรถออกมาดูกันหน่อยนะครับ นะครับใครที่คิดว่ามีเพื่อนกำลังหารถ Jazz จี เค ราคาเล้าๆอยู่นะฮะ มาเลยฮะ วันสองวันนี้แจ่มร้อนเงินนะครับแจ่มร้อนเงิน ต้องการใช้เงินด่วนนะครับเพราะนั้นเลขายเลหลังกันไปนะครับ อ้าวออกมาออกมา ออกมาแจ๊สตัวท็อปออกมา เร็วรออะไรเนี่ย มาพอ พอ นะครับก่อนอื่นที่จะรู้ราคากันเนี่ยเราไปชมก่อนว่า รถสวยแค่ไหนรถสวยแค่ไหนไปดูครับรถ จะรถตัวท็อปเนี่ยออกไปแรงเจ็ดแสนกว่าสีมันจะไม่ใช่สีขาวธรรมดานะครับสีจะเป็นสีขาวมุกไปดูกัน นะครับ อันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับ เรามาดูเรื่องของตัวถังก่อนนะครับตัวถังสวยแค่ไหนดูกันก่อน ดูเรื่องความเนียนของสีและตัวถังนะครับร่อง นะครับ มาดูเรื่องของความเนียนของตัวถังก่อน นะครับ มาดูเรื่องความเนียนของตัวถังกัน นะครับ ดูฮะ ดูฮะ โคตรเนียนนะบอกเลยเดี๋ยวพาไปลองด้วย นะครับ สีเนี่ยสีตัวท็อปมันจะเป็นอย่างนี้เป็นสีขาวมุก อันนี้คือ เอส วี พัทนะครับป้ายแดงเจ็ดแสนกว่า ขายต่ำกว่าทุนบอกเลยอ่าดู นะครับ ครับภายในไม่มีล้างไม่มีบิ้วนะครับ มายังไงไปอย่างนั้น นะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะฮะโอ้โหรอยเท้าใครวะเนี่ยรอยเท้าใครวะน่ะ นะครับ มาชม ดูกันแบบสดๆ ไม่มีมีเอ็กบาร์ติดมาด้วยสัตว์แถม แถมนะครับนี่ดูนะฮะรถ เดิมๆนะล้างก็ไม่ล้าง ล้างก็ไม่ล้างนะครับ ดูเลย นะครับ สดสด นี่คือการไลฟ์สดนะครับนี่คือการไลฟ์สดให้ดูกัน ว่าเรียงขนาดไหนนะครับรถ ไลฟ์สดให้ดูกันเปิดฝาโปร่งครับ ขอฝาโปร่งหน่อยเปิดดูในห้องเครื่องหน่อย เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้ล้างเลย สภาพจะเป็นไงวะเนี่ย จะบอกเลยครับ ถึงแม้จะสกปรกแต่ กริปไม่มีชนหนักครับ สกปรกไหมวะดูก่อนลุ้นกัน อ้าวโอเคผ่านเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยดูคานครับ ของพวกนี้มันจะบิ้วกันไม่ได้นะเวลาทำแล้วมันจะเห็นรอยนะครับ นะครับ นะครับ ครับ นี่นะครับเวลาซ่อมสีมันจะมันจะหายไปนะครับพวกนี้ นี่นี่มาจากโรงงานเดิมๆนะครับ มาจากโรงงานเดิมๆ นะฮะอ้าวปิด เดิมๆนะครับนอกจากตัวถังสวยแล้วเหลืออะไรอีก ไปลองกัน ไป รถจะซื้อมันต้องลอง นะครับนี่ภายในตัวท็อปมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะไม่เหมือนตัวธรรมดา นะครับ คอนโซลก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยจะเป็นนุ่มๆมันจะเป็นหนังนุ่มๆครับ อ่ะขึ้นรถเชิญ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองกัน นะครับบอกเลยว่าไลฟ์สดสด ไลฟ์สดสดครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตัวท็อปเนี่ย บางคนไม่รู้นะครับว่าตัวท็อปกับตัวธรรมดา เนี่ยเราดูแค่คอนโซลก็จะเห็นนี่คือรถตัวท็อปที่ซื้อเจ็ดแสนกว่าบาทป้ายแดงนะครับ ราคารอสักครู่เดี๋ยวเปิดราคาให้ นะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับมันจะเป็น touch screen แบบนี้ หน้าปัดจะเป็น touch screen นะครับหน้าปัดจะเป็น touch screen เชี่ยน้ำมันหมด เฮ้ย เดี๋ยวก็น้ำมันหมดโชว์ลูกค้าหรอกมึง นะครับ จิบหายแล้วน้ำมันกระพริบ นะครับ นี่หน้าปัดก็จะเป็นสีสีอย่างนี้นะครับแล้วก็เกียร์จะเป็น paddle shift นี่จะเป็น paddle shift นะครับแล้วก็ แล้วก็ เฮ้ย ดูหน่อยดิดูหน่อยไม่ใช่เฮ้ยเสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้ว เสือกอีกแล้ว ให้เขาก็มาฝนรับลูกค้าดิ ให้เขาขึ้นมาเลยเขามาดูรถ ไอ้เหี้ยบอกมาไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องพูดหลายรอบแล้วอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ใช่หน้าที่ของมันกูบอกแล้วไง เสือกตลอดเลยอ่ะ เสียลมว่ะ ไอ้เหี้ยไปไล่เขาลงถนนเฉย ไม่เว้ยพูดหลายครั้งแล้วเว้ยไอ้วงเนี่ยไม่ต้อง ไม่ใช่หน้าที่ นะครับ น้ำมันก็จะหมดอีก นะครับใครอยากได้มานะครับ
กันต่อ
ใครอยากได้มาผมบอกเลยสุดคันนี้เดี๋ยวพาไปลองน้ำมันหมดก็ตัวใครตัวมันนะครับ เพราะน้ำมันหมดแบบกระพริบเลยนี่กล้องถอยหลังดูกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลัง นี่ ไอ้พวกกล้องที่ติดเองอ่ะมันจะไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้คือมาจากโรงงานนะเป็น option โรงงานนี่กล้องถอยเห็นไหม มันจะชัดมากครับ เนี่ยกล้องถอยหลังแบบแบบติดมาจากโรงงานแท้ๆเนี่ยมันจะชัดครับ
ชัด หมุนตามองศาพวงมาลัยด้วย
นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเดิมเดิมโรงงานตัวท็อปมันจะมาอย่างนี้สำหรับรถตัวท็อปนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็น paddle shift นะครับมีพวก control ต่างๆเฮ้ยเฮ้ยไปส่องนู้นก่อน อ่ะแล้วเขาจะถอยไปไหนก็เป็นยุ่งอะไรกัน นะ เดี๋ยวก่อนที่จะขายแจ๊ส
<laughs>
กูขายพอสแป๊บนึง
ไป
ครับผม รถมาแล้วติ๊กเกอร์
เดี๋ยวเทคนิคว่าจิ้มแล้วมันหนานิดนึง
เอ๊ะแล้ว ครับผม อ๋อมันมีที่วัดเหรอ ไม่ไหนเล่นเล่น
โอ้โห <laughs> นี่พกที่วัดมาด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแจ๊สรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแจ๊สเดี๋ยวแป๊บนึงนะแจ๊สรอแป๊บรอราคาแจ๊สขายรถหลักล้านก่อนรอ
เขามีเครื่องวัดมาด้วยเหรอ
ไอ้เขาวัดแล้วรถรถแม่งมันจะรู้เลยนะ
คืออะไรอ่ะดูดิ คืออะไร
แล้วเป็นไงบ้าง
สองร้อยแปดสิบแต่มันมีสติ๊กเกอร์
คือ อ๋อมีสติกเกอร์
อ่าใช่ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์ก็พ่นมารอบหนึ่ง
เออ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  ไหนจิ้มจิ้มนี้หน่อยจิ้มนี้หน่อย จิ้มนี้
อ่าร้อยยี่สิบเดิมสีเดิม
อ่ามันก็จะอย่างนี้
อืม
จิ้มจิ้มนี้จิ้มนี้ จิ้มนี้
ไปอ่านแอร์เลยนะ
จิ้มนี้
นี่คือเขาวัดสีกันอย่างนี้เหรอ
โอ้โหหนาจัด หลายรอบอ่ะ
สามร้อยสามร้อย
โอ้โหรอบเดียวเองพ่นรอบเดียวเอง
รอบเดียว
ก็จากดำเป็นเป็นไอ้นี่ ก็ดูไปก่อนเนาะ
ได้ครับ
ผมขายรถราคาหลักแสนก่อน นะฮะ
ลุก คนนี้ถามว่าเดี๋ยวนี้เขาวัดกันแบบนี้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับอาโบครับเขามาซื้อพอสดูแลหน่อยเดี๋ยวเราไปขายนี่กันต่อ
ในไลน์บอกเชดวัดความหนาของสี
นะฮะ มา ไปดูกันต่อนะครับกับแจ๊สคันนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอฟังราคาอยู่เอาละครับเอาง่ายๆรถรุ่นนี้ตัวท็อป เจ็ดแสนกว่าบาทไปกดดูราคาในเน็ตนะครับ Jazz เอส วี Plus ตัวท็อปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนแปดหมื่น จนถึง ห้าแสนห้าหมื่น ก็ยังมีนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเครื่องเป็นยังไงนุ่มไหมไป ก่อนน้ำมันจะหมดนะฮะ ถ้าหมดก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะนั้นเราจะลองกันแบบให้รู้ว่ารถมันดีไอ้เหี้ยโมไซค์โมไซค์นะฮะ โอ้โหแรงปะล่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมคนในไลฟ์บอกรอน้ำมันหมดฮะ
บ้า
โอ้โห
ท่อ AZC แถมไปให้ด้วยนะครับมีท่อ AZC ด้วยแม็กเป็น ที อี สามสิบเจ็ด พร้อมยางใหม่ๆสวยๆนะครับยางยังใหม่กริปล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด สีเทากันแถมให้ด้วยนะครับ แล้วดูอัตราเร่งโอ้โหมันปื๊ดป๊าดจริงว่ะ นี่ อุ้ยเหี้ยหลังติดเบาะ ไม่ใช่ฮะ เรางี้เราเงียบก่อนเรามาให้ฟังความเงียบของรถนะครับว่ารถเนี่ยมีเสียงกุ๊กเก็กไหมรถสภาพเป็นยังไงนะครับเลื่อนเบาะนิดนึง นะครับอ่ามาดูกัน นะครับ รถขับดีเนี่ยมันจะรู้คือขับแล้วมันจะนุ่มมันจะนิ่งนะครับเพราะว่าคันนี้ยังเป็นโช้ค standard อยู่นะครับนะครับ
มีบริการยก
ยังเป็น standard อยู่นะฮะ นุ่มๆนะครับแล้วก็ ฟังเครื่องเสียงหน่อยไหมไม่ต้องนะแอร์เย็นมากกูบอกเลยว่าแอร์เย็นเย็นนิ้วแข็งแล้วตอนนี้นะฮะเย็นนิ้วแข็งแล้ว นะครับ เย็นมาก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอัตราเร่งนะครับมันจะรู้ว่ารถเนี่ยวิ่งเป็นยังไงมีปัญหาไหมเรื่องเกียร์ ซี วี ที เนี่ย มีความผิดปกติหรือยังนะครับรอบเดินนิ่งไหมถ่ายวัดรอบครับ นะครับถ้าไม่ถนัดดึงออกมานะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ผมถือเองก็ได้นะครับ นะครับ รอฟังราคาผมบอกเลยว่าขายต่ำกว่าทุนตัวท็อปนะครับตัวท็อป นี่คือตัวท็อป นะครับ รอบนิ่งนะครับ นะครับ นะนุ่มๆนะครับ นี่นี่นี่ไม่ธรรมดานี่ อ่ะขับลงหลุมให้ดูด้วย นี่ เราให้ดูของเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนครับ นะครับไม่รัดเข็มขัดฮะเดี๋ยวกูรัดเข็มขัดก่อน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยดูในไลฟ์สดผมเนี่ยรู้ทุกอย่างสีตัวถังความสวยเครื่องยนต์ นะครับ ผมลองให้ดูแบบเรียวๆไลฟ์สดนะฮะ นะครับแล้วราคาเดี๋ยวรอฟังกันเดี๋ยวรอฟังกันเรื่องราคานะครับ นะครับ เดี๋ยวรอฟังกัน เดิมๆเลยฮะ อืม อืมโอเคไหมขอกลับนะเดี๋ยวน้ำมันหมด ถ้าเราเล่นเกียร์นะครับนี่ paddle shift นะครับนี่เห็นไหม นี่รุ่นนี้มันจะมีให้เล่นเกียร์ด้วยนะครับ นะครับ อ๋ออ๋อ แรง แวดอะบอกเลยว่าแวดมาก รถตัดหน้าด้วยยัดเปียด ขอเบรกครับ test เบรกไปเลยในตัวพวงมาลัยไม่มีสั่นครับดูฮะ เบรกนิ่งๆนะครับไม่ใช่แบบว่าจานคงจานคดนะฮะ ใช้งานได้อีกยาวฮะ นี่นะ นิ่งๆซื้อไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวย้อมมงย้อมแมวนะฮะบางทีเราไปซื้อรถจากไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยมันก็อันตรายนะครับมันก็อันตราย ไฟแดงจากขอเบรกด้วย นี่
โอ้โห
test เอ บี เอส ให้ดูฮะ อยู่แน่นอนอยู่แน่นอน นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังราคาแป๊บหนึ่ง นะครับ ย้ำอีกทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ Jazz จี เค เอส วี Plus สีขาวมุกนะครับเพราะเป็นตัวท็อป ออกป้ายแดง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับเป็นตัว เอส วี Plus ครบครบเดิมๆตัวถังสวยโคตรพ่อโคตรแม่สวยนะครับมีแม็ก ที สามเจ็ด ให้ยางใหม่ๆแถมให้นะครับแล้วก็ท่อ เอ แซด ซี อีกหนึ่งใบนะครับไฟหน้าซีนอนนะครับไฟในรถ แอล อี ดี แสบตากูมากนะฮะแล้วก็ X bar ข้างหลังก็ไม่ได้ถอดนะครับ ให้หมดเลยให้หมดเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวขอไปจอดที่อู่แล้วก็ฟังราคากันนะครับซื้อไหมจ๊ะมอไซค์จ๋าซื้อไหม ซื้อไหมขาวเยอะให้กดดูมอไซค์ดิ มึงกดดิ เฮียขาวเฮียเผื่ออยากซื้อนะฮะอ
เออื แวบ
ม <laughs> กลับมานะฮะ
ลูกค้าบอกน้ำมันจะหมดกับฐานฟังราคาดีกว่าครับ
เอามาฟังราคากัน
ลูกค้าบอก
นะครับ
ลดเยอะๆครับนะ ราคาเราแน่นอนครับผม นี่เป็นไงดิฟเข้าโอ้โห
อืม
แฟบอ้าวพอเรากลับบ้าน
นะครับเอามาฟังราคากันนะครับ ปุ่มก็เป็น push start push start นะครับ นะครับเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับราคาตลาดขายกันอยู่ นะครับราคาตลาดขายกันอยู่ สี่แสนแปด ถึง ห้าแสน กว่ากว่า ใครสนใจนะครับแจ๊คคันนี้ ใครสนใจแจ๊คคันนี้ ขายแบบต่ำกว่าทุนนะครับขายแบบต่ำกว่าทุน สี่แสนสองหมื่น บาท เย็บแม่ตัวโลขายกันอยู่นะครับในเน็ตสี่สิบห้า กูไม่ขายกูขายตัวท็อปราคาร้อนๆเลยใครซื้อเงินสดเอาไปเลยสี่แสน สองหมื่น บาท สี่แสนสองหมื่นมึงไม่ต้องคิดเยอะเฮียมีเงินจองเลยโอนก่อนจองก่อนนะครับหนึ่งหมื่น บาท ถูกกว่าไปซื้อเต็นท์แสนหนึ่งถูกกว่าไปซื้อเต็นท์แสนหนึ่ง สี่แสนสองหมื่นบาทมีเงินโอนเลยมีเงินโอนเลยไม่มีอีกแล้วสำหรับราคานี้กูขายแบบสะใจยัดเข้กูต้องการใช้เงินไอสัตว์จะไปซื้อรถสปอร์ต โอเคป่ะ โอเคป่ะ นะ โอเคป่ะ โคตรสวย ไอ้เหี้ยอยากได้จองเลยครับหยาบๆแบบนี้แหละแต่กูจริงจังเว้ย ให้ไปเลยรถโคตรสวยนะครับ รถโคตรสวย จี เค สิบห้า สีขาวมุกท็อปนะครับ Full Option เต็นท์ขายอยู่ ห้าแสน กว่า สี่แสน ปลาย นะครับ ขายต่ำกว่าทุนไอ้เย็ดแม่กูซื้อมาสี่สิบห้ากูบอกเลย ขายไปเลยสี่สิบสอง จองก่อนได้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่แสนสอง จี เค Top นะครับจบป่ะ จบนะ หรือมึงยาว อาร์ แปด อาร์ แปด กูก็ขายนะ ร้อนตังไอ้จัดเดี๋ยวขายเหมาเลยสองคันสิบเอ็ดล้านไป ขายเหมาไป นะครับ ห้าล้านห้าไป แต่งไปสองล้านกว่า แอล บี แท้นะครับชุดแต่งก็ล้านหนึ่งแล้วนะครับ แม็กแท้ล้อแท้เบรกแท้เทอร์โบ Precision นะครับ ห้าสิบห้า นะครับเป็นไงบ้างครับ รถผมมีปัญหาอะไรไหมครับสวยงามไหม สวยนะโอเคนะจะได้แบบนี่นะกูขายแล้วเนี่ยถูกๆนี่เต็งเขามาตัดนะครับไอ้โบที่ต่อราคากูเมื่อตอนกลางวันนะ เฮียสี่สิบห้าสิบสามห้าสิบสี่ยึกยักยึกยักเดี๋ยวกูขายแบงค์ห้าสิบสองไอ้สัตว์กูบอกเลย นะครับ อาร์ แปด ขายด้วยนะครับ ถ้าขายคันนี้ได้ก็จะไปใช้รถยกสูงถ้าขายได้สองคันก็จะไปใช้รถเตี้ยเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยนะฝากด้วย แจ๊สนะครับโทรก่อนจองก่อนมาจำหมื่นหนึ่งนะครับต่ำกว่าหรือจะซื้อแจ๊สกลับไปด้วยไหมครับอ่าคุณน้องครับสนใจแจ๊สจะเอากลับไปขายไหมครับ เมื่อกี้นี้แจ๊สท็อปขายไหมที่แถวบ้านขายไหมแจ๊สไม่ขายนะฮะนะครับโทรก่อนจองก่อนนะครับขายขาดทุนนะครับรวบรวมตังค์พรุ่งนี้จะไปรับรถแล้วนะฮะ นะครับมีเวลาแค่นี้นะครับ แจ่มร้อนตังค์ฮะโอเคนะตามนั้นนะ นะครับสวัสดีจองก่อนได้ก่อน นะครับ ออโต้หรือ manual แจ๊สมึงบ้าหรือเปล่าแจ๊สตัวท็อปเกียร์กระปุกมั้งไอ้บ้าแค่นี้นะไปแล้วสวัสดี